เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือเลือดเบียร์ของลิเวอร์พูลออกมาเผยภาพรวมของในทีมเวลานี้แบบไม่อ้อมค้อมยอมรับสภาพหากตัวเขาถูกตะเพิดในอนาคต เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาเผยภาพรวมของในทีมเวลานี้แบบไม่อ้อมค้อมว่าฟอร์มการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานพร้อมยอมรับสภาพหากตัวเขาถูกปลดออกจากตำแหน่งในอนาคตทำการคาดหวังที่สูงที่ของโลกลูกหนังยุคปัจจุบันที่มีโค้ชตกงานเป็นว่าเล่น เป็นที่เข้าใจกันว่ายอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ฟอร์มออกทะเลไปไกลโพ้นโดยตอนนี้รั้งเพียงแค่อันดับที่แปดของตารางมี สี่สิบสอง คะแนนจากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดตามหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับสี่ซึ่งเป็นทีมในโควตาสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง แปด คะแนนเลยทีเดียวกับโปรแกรมที่เหลืออีก สิบเอ็ด นัดเท่านั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นี้ ล่าสุดเยอร์เกน คล็อปป์ออกมากล่าวว่าอย่างที่คุณทราบว่าตอนนี้มีผู้จัดการทีมถึง สิบสอง ครั้งไปแล้วว่าผมว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแย่มากเลยนะผมรู้ว่ามันมีความคาดหวังที่สูงมากหากกุนซือคนไหนก็ตามที่ไม่สามารถพาทีมไปถึงจุดนั้นได้นั่นทำให้ผมคิดว่าเราคงต้องยอมรับกับมัน